สวัสดีค่ะท่านผู้ชม EP นี้ก็เป็น EP 273 แล้วนะคะ มาชมน้องอลิสขี้อ้อนกันนะคะ ว่ายังไงคะ เมื่อเข้ามาในห้องของน้องอลิสแล้ว น้องอลิสจะขี้อ้อนยังไงมาดูกันนะคะ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลี้ยวนั่งเลี้ยว ว่าไงคะ ว่าไงเด็กน้อย เด็กน้อยขี้อ้อนจังเลยเด็กน้อยของเรา เด็กน้อยของเราชื่อว่า น้องอลิสค่ะ น้องอลิสขี้อ้อนน่าดูเลยนะคะ ขึ้นมานั่งบนตักของแม่อีกแล้ว อยากจะให้แม่กล่อม อยากจะให้แม่กล่อมนอนนั่นเองนะคะ คุณแม่ก็ มากล่อมลูกๆนอนนะ กล่อมลูกอลิสนอนค่ะ ลูกอลิสของแม่ ลูกอลิสของแม่ไหมคะ ลูกอลิสของแม่นะ ขนหนูติดแม่เต็มเลย เห็นไหมอะขนหนูอะขนร่วงอะคะ ขนร่วงเหรอคะ ว่าไงอะคะ หนูชอบไหม วันนี้แม่ไปบางลำพูมานะคะ แม่ไปกินโจ๊กบางลำพูนะ อร่อยนะคะ แล้วก็แม่ไปถนนข้าวสารมาด้วยแหละ ไปถ่าย สถานที่ต่างๆ ถ่ายวัดบวร แล้วก็ถ่ายร้านอาหาร แถวตอกข้าวสารนะคะ ฝรั่งเต็มเลย แล้วก็แต่ละคนก็ มากินอาหารกันนะคะ มีบรรยากาศ มีผู้คน แล้วก็มีรถลาเต็มเลยเนาะ แต่ละคนก็ไปหาอาหาร ไปกินอาหารกัน ไปเดิน ในซอยที่เป็นตอกข้าวสารนะคะ ตอกข้าวสารตรงนี้จะเป็นแหล่งที่ ฝรั่งอยู่กันนะคะ ฝรั่งที่มาเมืองไทยชอบไปอยู่กันที่ตอกข้าวสารนะลูกนะ หนู คนเก่งของแม่ วันนี้หนูทำอะไรบ้างบอกแม่สิ บอกแม่สิคะ วันนี้หนูทำอะไรบ้าง อ๋อ วันนี้หนูอยู่เฉยๆเลยค่ะ หนูเล่นอย่างเดียวเลยค่ะ คุณแม่ขา คุณแม่ขา หนูเล่นอย่างเดียว หนูไม่ได้ทำอะไรเลย นี่หนูกำลังมองใครคะ หนูมองใครฮะ ฮะ มองใครบอกแม่สิ มองพ่อเหรอ ใช่เหรอ อ๋อ มองพ่อนั่นเอง พ่อออกมาทำอะไรคะ พ่อออกมาทำอะไร ลูกมองพ่อนะคะ ลูกมองพ่อเรียกกันใหญ่เลย อลิสก็เรียกพ่อเหรอคะ เอสเม่ก็เรียกพ่อนะคะ แล้วก็น้องเอสเวิร์ดก็เรียกพ่อ เรียกพ่อใหญ่เลย ดูน้องเอสเม่สิพ่อปิดประตูซะแล้ว พ่อปิดประตูซะแล้ว เรียกแล้วเขาไม่เข้ามาเนาะ หนูอยากจะออกข้างนอกอ่ะ คุณพ่อไม่ยอมพาหนูออกข้างนอก หนูก็เลยร้องเรียกอย่างนี้แหละ เอสเม่คะ เอสเม่จะออกข้างนอกเหรอ เดี๋ยวบอกพ่อให้นะลูก เอสเม่ครับ เอสเม่ครับ เดี๋ยวบอกพ่อให้นะ หนูจะออกข้างนอกใช่ไหม พ่อเขาจะพาออกไหมอ่ะ บอกพ่อนะว่าหนูอยากออกข้างนอกนะคะ บอกคุณพ่อนะ เดี๋ยวคุณพ่อพาออกไปนะคะ มันเขี้ยวเด็กจังเลย เด็กตัวเล็กน่ารักจังเลย เด็กตัวเล็ก ตัวเล็กของคุณแม่ เด็กน้อย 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 เด็กตัวน้อยๆ ว้าว <laughs> ตื่นแล้วอะคะ โดนแกล้งตื่นเลย นอนสิคะ นอนสิลูก ลูกนอนสิ แม่จะกล่อมหน้า เดี๋ยวแม่กล่อมหน้า นะ เดี๋ยวกล่อมหน้า กล่อมหนูน้อยให้นอนหลับเลย หนูน้อยๆ นอนหลับเลยนะคะ น่ารักไหมคะ ท่านผู้ชม น้องเอสเม่น่ารักไหม <laughs> น้องเอสเม่ตกใจอีกแล้ว น่ารักไหมคะ เหมือนกับเด็กๆเลยนะคะ น้องเอสเม่ของเรา ใช่น้องเอสเม่ไหมคะเนี่ย ใช่เอสเม่ไหม ไม่ใช่สักหน่อยนึง หนูชื่ออลิสค่ะ หนูชื่ออลิสนะคะ หนูตาบ้องแบ๊วค่ะ หนูน่ารักนะคะ หนูน่ารักที่สุดเลย หนูน่ารักจังเลย น่ารักน่ารัก มันเขี้ยวมันเขี้ยว มันเขี้ยวจังเลย มันเขี้ยวจังเลย มันเขี้ยวเด็กน้อยจังเลยเนี่ย เด็กน้อยหลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอคะ โอ้ นอนซะนะ เออ เออ เตะ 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 เอ๋ นอนนะคะ นอนนะ นอนนะคะ น้องง่วงนอนค่ะ นอนซะนะคะ น้องง่วงนอน กล่อมหนูให้นอนนะ กล่อมหนูให้หลับนะคะ นะ นะหนูนะ ท่านผู้ชมคะเห็นไหม น้องอลิสนะคะ ชอบมานอนบนตักนะ ชอบมาอ้อน มาคอเคลียร์ พอเห็นเข้ามาในห้องเขาไม่ได้ เข้ามาแป๊บเดียวขึ้นมานอนแล้ว เหมือนจะรู้อะค่ะ พอเข้ามาถึงก็ มาสะกิดสะกิดแล้วก็ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมานอนบนตัก สงสัยเขาคงจะแบบ อบอุ่นเขาหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ เขาชอบขึ้นมานอนบนตัก ก็ให้เขานอนไปนะคะ ให้เขานอนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยออกไปนะคะ ตื่นอีกแล้วเหรอคะ ว่าไงคะลูก โอ้ ดูตาหนูสิคะ ตากลมๆบ้องแบ๊วบ้องแบ๊ว ตากลมบ้องแบ๊ว เด็กอะไรเอ่ย เด็กหญิงอลิสค่ะ เด็กหญิงอลิส เด็กหญิงอลิสคนเก่ง คนเก่งของเรา คนเก่งจะนอนแล้ว นะ สวัสดีท่านผู้ชมเลยลูก สวัสดีค่ะ หนูจะนอนแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามหนูนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามแม่ของหนูด้วยนะ ติดตามหนูนะคะ หนูชื่ออลิสนะคะ หนูเป็นเด็กดีนะ นะคะ อย่าลืมติดตามแม่นะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Sit_Nuts Channel ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ EP หน้าจะ นำหนูอลิสนี่แหละค่ะ มาให้ดูใหม่ มาให้ชมใหม่นะคะ EP นี้ก็สวัสดีค่ะ น้องตกใจแล้ว